สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน พุงกางชาบูบางแสนนะครับ โอ้โหนี่สายเนื้อห้ามพลาดเลยนะครับ มีรายการราคาก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะสองแปดเก้าและสามแปดเก้านะครับ มากินเนื้อกันแบบจุกๆนะครับสองแปดเก้า สองแปดเก้าจะไม่มีเนื้องัวนะครับ แต่ถ้าเป็นสามแปดเก้าก็ชุดจัดเต็มพร้อมกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับ มาเดี๋ยววันนี้มาชิมกันเลยนี่กุ้งดองซีอิ๊ว เนื้อโอ้โหเนื้อสันนอกสันในตับนะครับ เนื้อเนื้อนอกก็มีนะครับโอ้โหเสือร้องไห้วันนี้ผมจัดเต็มเลยนะเดี๋ยวเรามาชิมกันครับชิม เนื้อครับนี่ครับมีทั้งปิ้งย่างและชาบูนะครับนี่ครับเสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้ปิ้งย่างมาดูกันว่าเสือจะเหนียวหรือเราจะร้องไห้หรือเขาจะร้องไห้กินเข้าไป โอ้โหเสือก็ วันนั้นก็พอสมควรนะ <laughs> มาต่อไปครับนี่ครับหอยนางรมนิวซีแลนด์ใส่เข้าไปครับนี่ครับใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปเลยมามาจัดกันต่อครับจะกินอะไรต่อดีนี่ครับเฟรนช์ฟรายบ้างโอ้โหเฟรนช์ฟรายจะแรกเห็นมันรูปทรงน่าจะกินดีมากินครับมากินอุ้ยโอ้โหเฟรนช์ฟรายสดร้อนจริงดิ้นได้เอากินไปครับเฟรนช์ฟรายครับ มามากินอะไรต่อดีครับนี่ครับ นี่ครับเนื้อครับนี่เราสายเนื้อนะครับ เนื้อนี่เนื้อจัดเต็มทุกเลยทุกอย่างครับนี่เลือกได้นะครับเนื้อนะครับ นี่เนื้อเอาไปเอาไปเนื้อก็มีทั้งปิ้งย่างและชาบูนะครับถ้าปิ้งย่างจะหนาหน่อยนะครับถ้าชาบูนี่บางๆนี่ครับเนื้อหนอกครับเนื้อหนอกโอ้โหนี่ครับ ลวกมีเดียมแรกินไปเลยแล้วกันนี่ครับนุ่มๆเลยนะครับมากินกันดูครับ นี่กินกันดูน้ำนี่ก็มีหลายน้ำนะครับน้ำใสน้ำดำน้ำต้มยำนะนี่ผมเอาน้ำใสกับน้ำดำมากินอื้อหือนุ่มครับเคี้ยวสบายนี่กินตับหวานซะหน่อยต้องกินตับซะหน่อยตับหวานนะครับตับหวานก็เอาตับเอาเอาตับหวานตับหวานสักหน่อยครับ ตับหวานมาจุ่มไปจุ่มจุ่มโอ้ยนี่มันร้อนทางนี้ร้อนกว่าใส่ทางนี้ดีกว่ามับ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 เอาละตับหวานเราได้หรือยังได้ที่หรือยังหวานพอหรือยังน่าจะหวานพอสมควรละอ้าว จิ้มน้ำจิ้มไปเลยน้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มเนื้อน้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มซีฟู้ดกินน้ำจิ้มสุกี้ หวานจริงอ่ะต่อไปครับเราไปกินกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกันครับก่อนหน้านี้จะมีแซลมอนนะครับแต่แซลมอนเนี่ยตอนนี้เนื่องจากราคาสูงครับไม่มีชั่วคราวก็ไปเอากินกุ้งดองซีอิ๊วซะหน่อยครับกุ้งดองซีอิ๊วซะหน่อยนี่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูเป็นยังไงรสชาติโอเคครับโอ้โหเมื่อกี้ลืมเอาหางออกติดคอเลยทีนี้อ่ะกินไปครับจัดไปจัดเต็มกุ้งนุ่มๆสดๆครับดองซีอิ๊วมาต่อด้วยเนื้ออีกครับ มาต่อด้วยเนื้อครับ เนื้อนี่โอ้โห ดูครับนี่เนื้อนะครับนี่ เนื้อหนอกย่างนะครับ นี่ครับ นี่หนาๆนะ ถ้าปิ้งย่างจะหนามากนะครับ เอาย่างพอสมควรละเดี๋ยวมากินอันนี้ต่อกันบ้างครับ มันมีอะไรนี่ครับ อันนี้ครับ นี่ครับดูนุ่มๆเลยนี่เอาไปใส่หมดเลยครับ นี่ครับชาบูจะบางมากนะฮะนี่ครับใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยน้ำเดือดๆแป๊บเดียวเอาขึ้นไปเลยเดี๋ยวมากินกันว่านุ่มขนาดไหนนะครับ นี่วนวนวนดูพอละเอาโอ้โหนี่ก็เป็นเสือร้องไห้นะ เสือไม่ร้องไห้แต่ผมจะร้องไห้นะครับเขียวเขียวเหนียวไปหน่อยอ่ะจัดไปอันนี้เป็นเสือร้องไห้ปิ้งย่างนะครับ นี่ปิ้งย่างเขาแล่มอย่างดีนะครับ ถ้าเป็นชาบูจะบางกว่านี้นิดนิดหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยกับ เนื้อนุ่มๆครับ เนื้อหนอกนะครับ มาดูกันครับ นี่โอ้โหนี่ใครสายเนื้อห้ามพลาดนะครับ ถ้ากินแต่หมูก็ราคาสองประมาณสองแปดเก้านะครับ ถ้ากินเนื้อจัดเต็มก็สามแปดเก้านะครับ งดมีแซลมอนชั่วคราวนะครับ <laughs> โอ้โหผมมากินหลายครั้งติดใจครับ อยู่ในห้องแอร์เย็นๆไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ อาหารสะอาดบริการดีนี่ รอรอรอเนื้อเย็นก็ มากินอะไรดีกินกุ้งก่อนดีไหมนี่รอเนื้อเย็นครับห่อสาหร่ายได้นะครับ การสั่งพวกเนื้อรายการต่างๆก็จะเป็นการสั่งสแกน สแกน คิว อาร์ code เลยนะครับ เลือกเอาไว้สั่งกี่ครั้งนี่ครับมาเรามากินกุ้งกันดูครับ นี่กุ้งนะครับ ผ่านแล้วกินไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะกินตัวแรกจิ้มไม่จิ้มจืดๆตัวนี้จิ้มดีกว่านะ น่าจะจิ้มดูดีกว่านะครับมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูครับ มาจิ้มจิ้มซีฟู้ดดูกินกันเป็นยังไงครับ มาจับหางครับเดี๋ยวหลงกินเข้าไปอีก น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูนี่เนื้อน่าจะเริ่มเย็นละมาจิ้มน้ำจิ้มเนื้อครับน้ำจิ้มเนื้อกินไป นุ่มกับละลายในปากเลยนะครับเอาละเอาจิ้มอีกรีบกินหน่อยเดี๋ยวมีคนแย่ง <laughs> โอ้โหอร่อยมากครับนุ่มมากนะครับเนี่ย เนื้อเนี่ยนุ่มมากนะครับ กินรัวๆเลยครับ อ้ำโหใครชอบเนื้อรีบเลยรัวๆครับนี่เนื้อนี่เอาดูเสือร้องไห้เสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้มาเสือร้องไห้จิ้มไปครับ อันนี้เนื้อย่างนะครับมีกุ้งสดก็มีนะครับนี่ครับ นี่โอ้โหใครสนใจก็ พุงกางชาบูบางแสนนะครับนี่ โอ้โหผมติดใจไปด้วยกันหลายรอบนะก่อนอื่นสุดท้ายอย่าลืมฝากกดติดตามเอ็มสายบุญนะครับขอให้ทุกท่านกินอิ่มนอนหลับ โชคดีเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ